สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อภัทราพร สัตยจนาวงศ์ชื่อเล่นชื่อแพรนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ เกิดที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ตอนเด็กๆคือหนูต้องบอกว่าหนูเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ ค่ะ ก็เกิดมาแบบเป็นลูกผู้ชายคนเดียวค่ะ เป็นอยู่ในครอบครัวคนจีน แต่ว่าคือคุณแม่เป็นคนอุบล แต่ว่ามาแต่งงานกับคุณพ่อที่โคราช พ่อเป็นคนไทยเชื้อสายจีน แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบ ก็ ก็ต้องสู้ชีวิตเพราะว่าเราเป็นแบบเพศที่สามแล้วทางบ้านฝั่งพ่อจะไม่ยอมรับอะค่ะ แล้วก็ด้วยฝั่งแม่ก็คือจะตามใจเรามาตลอดเรารับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบเราก็เหมือน ต้องทำอะไรให้ท่านเห็นว่าแบบอย่างเช่นตั้งใจเรียน หรือว่าทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ ความดีอะไรที่ให้คุณพ่อคุณแม่เห็น ว่าเราแบบสามารถทำได้เหมือนชายจริงๆแท้ค่ะ ก็นานก็มีช่วงที่พลิกผันของชีวิตคือคุณแม่หนูเสียตอนหนูหนูอยู่ม ห้าค่ะ แล้วพ่อก็เริ่มรับได้ตอนแม่เสีย แล้วทีนี้พ่อก็ ล้มป่วยตอนที่ จะจบม หกพอดี เข้ามหาลัยอะค่ะ ปัจจุบันคือคุณพ่อยังอยู่แต่คือพ่อป่วยติดเตียงค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ท่านป่วย ติดเตียงอะค่ะ แล้วคือหนูก็ต้องดูแลท่านจนถึงทุกวันนี้ก็คือแบบก็ได้กลับไปทำงานที่บ้านเกิดอะค่ะ มีช่วงหนึ่งที่มาทำงานที่กรุงเทพได้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็จำเป็นต้องกลับไปดูแลคุณพ่อที่บ้าน ค่ะ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่บ้านเกิดตัวเองค่ะ ที่นครราชสีมา ก็อันนั้นมาทำร้านเกี่ยวกับร้านขนมปังร้านร้านบันนะคะอันปันนะคะ ใช่ก็มาทำสักแป๊บหนึ่งแล้วบวกกับ เหมือนกับ น้องสาวคุณพ่อคือคุณอาค่ะแบบว่าท่านก็อายุมากขึ้นก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้มากเราก็เหมือนกับต้องกลับไปดูแลท่าน เลยกลับไปทำงานที่ที่บ้านตัวเองค่ะ มันก็มีหลากหลายนะคะ ทั้งแบบแสงสีอะไรเงี้ยแบบ ทุกคนมีหลากหลายอาชีพหลากหลายนิสัยอะไรที่ที่เราได้เจออะค่ะ จริงๆอยากมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพเพราะว่าเหมือนแบบเราก็ อยากจะลองอะไรแบบประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วบวกกับพอดีว่าแบบมีแฟนอยู่ที่นี่ด้วย ใช่
อืมนะครับ
แต่ก็แบบพอดีว่ามีมีคุณพ่อต้องดูแลเราเลยต้องทำหน้าที่ตรงนั้นก่อนค่ะ ถ้าถึงเวลานั้นเราก็อาจจะกลับมาที่นี่อีกก็ได้
อืม
ค่ะ
นะครับ
ก็อย่างคือตัวหนูเองอ่ะก็ต้องตื่นมาทุก ก็ต้องพูดตรงๆว่าแบบตื่นมาทุกตีสามอะค่ะ ต้องอาบน้ำให้คุณพ่อด้วยตัวเอง แล้วก็อาบน้ำตัวเองเสร็จแล้วก็ ต้องเดินทางไปทำงานตอนเช้าค่ะ ช่วงตีห้าถึงหกโมงเช้า แล้วก็เลิกงานสี่ห้าโมงเย็นค่ะ
อืม
ใช่ พอดีทำงานใน มหาลัยคณะที่ตัวเองเรียนจบมาค่ะ
อืม
ด้านครัวด้านคหกรรมศาสตร์ ค่ะ ก็มีค่ะก็แบบก็มีทุกวันแบบ เหมือนบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบ ปกติคือหนูไม่ค่อยสนิทกับคุณพ่อค่ะก็จะอยู่แต่คุณแม่แล้วพอคุณแม่เสียเราก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีที่พึ่งในแบบ ในตัวเองเหมือนเราจนกว่ากว่าเราจะเรียนจบปริญญามาได้อะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะมีงานทำเราก็ต้องดิ้นรนมา หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจนแบบคุณพ่อป่วยเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากแบบ ดูแลท่านไปเรื่อยๆจนกว่าแบบ ท่านจะหมดอายุขัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกก็คิดว่าเออถ้าเรามาทำงานกรุงเทพ เราก็เหมือนแบบ คอยส่งเงินอะไรอย่างเงี้ยให้คุณอาให้อะไรแต่ว่า บางทีคุณอาก็ดูแลไม่ไหวเราก็จำเป็นก็ต้องไปดูแลคุณพ่อที่บ้าน ก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากแบบคือส่วนใหญ่ก็จะแบบ ตื่นเช้ามาก็จะแบบบอกให้พ่อไปอาบน้ำนะคะพ่อไปอาบน้ำแล้วก็เหมือนแบบ ให้พ่อแบบ ทำตัวเองให้พัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวหนูเองต้องรีบออกไปทำงานตอนเช้าอะไรเพราะงานครัวมันต้องเข้าเช้ามากอะไรเงี้ยค่ะแล้วบวกกับถ้าเป็นช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคุณอาคอยดูแลให้เพราะอย่างคุณอาคือเกษียณราชการครูท่านก็แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะคอยดูแลให้ รู้สึก ภูมิใจแล้วก็แบบดีใจที่ได้รู้จักกับพี่ต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบตอนแรกคือตอนเด็กๆหนูเคยฟังเพลงของพี่ต่ายแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ติดตามแต่เพิ่งจะมาติดตามช่วงตอนที่ หนูกำลังเรียน ปริญญาตรีแต่ทีเนี้ยมันมีช่วงนี้ที่หนูกำลังจะเรียนไม่จบ เพราะรู้สึกว่า เราแบบ ท้ออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอะหนูเรียนเอ่อเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นแล้วทีนี้หนูรู้สึกว่าไปไม่ได้ทีนี้ก็เลยย้ายสาขาไปเรียนด้านที่ชอบเกี่ยวกับด้านอาหารคือวิชาคหกรรมศาสตร์ก็เลยเรียนจบแล้วทีนี้เหมือน เอ่อด้านเนี้ย มันมีเพลงเพลงหนึ่งที่ทำให้เราแบบสู้จนเรียนจบสี่ปีได้ก็คือเพลงดอกหญ้าในป่าปูน มีท่อนหนึ่งที่แบบว่า หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมาจะสวมมงกุฎดอกหญ้า หวนมา อ่า
บ้านเรา
กลับมาบ้านเราค่ะใช่แล้วก็แบบ มันเป็นท่อนนี้ทำให้หนูรู้สึกว่าเออเราต้องสู้แล้วคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เราต้องเรียนจบให้ได้เราบอกว่าเออเราต้อง มีงานทำที่มั่นคงต้องดูแลพ่อตัวเองดูตัวเองอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว อ่ะเราต้องเหมือนแบบ ต้องทำตัวเองให้ คนอื่นแบบภาคภูมิใจในตัวเราแล้วก็ ทำตัวเองให้เก่ง เพื่อคนอื่นเขาจะได้แบบไม่ดูถูกเราค่ะ ก็อยากจะบอกกับ พี่ๆชาว แอล จี บี ที คิว นะคะแล้วก็หรือว่าเพศอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าเราจะเกิดเป็นเพศไหนเราก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ได้เหมือนคนปกติสุขไม่ว่าจะทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกอาชีพมีเกียรติหมดค่ะ ขอแค่คุณนั้นเป็นคนดีซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตนเองแล้วก็ต่อครอบครัวต่อคนที่เรารักไม่เดือดร้อนใครค่ะ ก็ รู้สึกว่าแบบ อยากแบบ อยากกอดพี่ต่ายแล้วก็แบบว่าทุกครั้งที่เวลาไปงานคอนเสิร์ตได้เจอพี่ต่ายก็รู้สึกว่าได้กำลังใจทุกครั้งเนี่ย เวลาแบบอย่างเช่นสมัยเรียนยังเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วเวลาไปเจอพี่ต่ายก็จะรู้สึกว่าเออวันไหนเราท้อเราก็เอ้ยได้กำลังใจจากนักร้องที่เรา เป็นไอดอลของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็ อาจจะไม่ค่อยมีค่ะเหมือนบางทีไปคอนเสิร์ตแล้วเหมือนแบบ คนต่อคิวเยอะอะไรเงี้ยก็ได้แค่ถ่ายรูปได้อะไรแต่ว่ามีบางช่วงที่ได้แบบพูดคุยนิดหน่อยว่าเออหนูมาจากโคราชบางทีอย่างล่าสุดพี่ต่ายไป โปรโมทเซรั่มผมอะค่ะที่เทอร์มินอลพระรามสามทีนี้ก็เลยได้คุยเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะก็เลยแบบได้พูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้หญิงหัวใจอีสานตอนพิเศษ ต้องขอขอบคุณ อาแคบเบซี่ Natural Hair Color Cream สีผมสวยเด่นชัดติดทนนาน ขอมอบ gift set ให้กับผู้หญิงหัวใจอีสานของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป